โอเค ฮะ ไปกินกาแฟ <laughs> เก็บทุกมุมเก็บทุกช็อต <laughs> มากินข้าวต้มใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวกล้องกัน ฮะ
เห็นไหมพี่แจ็คคนสวยยิ้มไป
สวยอ่ะเขาจัดร้านสวยอ่ะ
น้องทำไมหุ่นน้อยหนุ่มน้อยจัง
นี่แหละยูทูบเบอร์ก็อย่างนี้แหละวุ่นวะวุ่นวายกับไอ้พวกกล้องนี่แหละ <laughs> วันวันไม่ต้องทำหา วันวันไม่ต้องทำหาเหวแล้ว <laughs> ดูดิหมวกก็ลืมถอดออก <laughs> อะไรวะวันนี้คือ เดินเข้าร้านลืมถอดหมวก
ผมไม่ใส่เสื้อสีดำมาเหมือนเมื่อวาน
จอดปุ๊บร้อนปั๊บเลย
แต่ตอนที่เข้าป่าไอ้นู่นน่ะไอ้ป่าไอ้อะไร
ป่าปาล์มอ่ะ
ป่าปานะโอเคตรงนั้นเย็น ครับตอนนี้ก็เบลเจก็เข้ามานั่งกินบรรยากาศนะแต่ไม่สั่งใช่ไหมมากินบรรยากาศเฉยๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะครับเครื่องดื่มเว้นระยะห่างด้วยนะครับสักพักหนึ่งครับ
มาแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปได้ใช่ไหม โอ้โหเนี่ยครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศข้างบนเนี่ยโอ้โห เหมาะขนาดเหมาะแต่เหมาะว่า โอ้โห งาม เหมาะ เดี๋ยวเราแจ็คไปสั่งของก่อนเนอะ โอ้โห มีน้ำด้วยอ่ะ เนี่ยโอ้โห
ต้นไม้เยอะนะ
จ๊อบดักมานั่งนี่ดิ
ไม่เป็นวัดอ่ะ ไปซอยตรงวัดอ่ะเราเสือกไม่เลี้ยวไง
หาคลื่นเหรอ เดี๋ยวค่อยไปทะเล เออ
แต่ไปทะเลขึ้นเยอะ
เออ เดี๋ยวค่อยไปทะเล
อยู่ในป่ามันจะเอาขึ้นเลยวะ
เออ
มีสัญญาณไวไฟไหมครับ
ไม่มีพี่ไม่มียามเน็ตของเขา
ไม่มีสัญญาณเน็ตเลย พี่อู๋โทรมา
บอกโทรมาเท่านั้นแหละ
เน็ตไม่มี
ของแจกไม่อยู่
แจ็คแชร์หน่อย ของแจ็คมันฟองรีแท็ก เน่าเลย
นี่จากอะไรนี่กูมือ
ไป AS โอเคตอนนี้จะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมขนาดเข้าห้องน้ำนะก็บรรยากาศตอนนี้ก็จัดงามอ่ะ โอ้โห อ๋อ เนี่ยเย็นตรงนี้มันเย็นขนาดเลยอ่ะ นี่มันเป็นซุ้มๆไว้เวลา นักท่องเที่ยวเพิ่นมาแวะริมทางก็มานั่งพักกันได้เนาะ เหมาะ
เส้นเดียวกันเส้นเดียวกันนี่เราเข้ามาเส้นนี้จำไม่ได้หรอเพราะว่าวันนั้นเราเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยว นี่เล็กเนี่ยภาษา ไปโล
โอเคครับ หลังจากเราแวะดื่มกาแฟเนาะนั่งพักแล้วก็เก็บภาพสวยๆงามๆที่ร้าน Home&Hill นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถเล่นตลอนแถวๆเนี่ยนะครับ ในป่านะครับท่านผู้ชม ไปในเปิงในป่านี่แหละ แล้วเราก็ จะขับไปเรื่อยๆ ระยะห่างกันนะครับท่านผู้ชม อร่อย เบาจะกินชาเขียว ตอนแรกเบาจะกินไอ้กาแฟ โบราณนะ เพราะว่ามันเข้ากับใบหน้าเบาแจ๊กเนาะ <laughs> แต่เพื่อนบะหมี่ขายกาแฟโบราณเบาแจ๊กก็แล้วชาเขียวเพื่อนมีคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อะไรประมาณนั้นครับ บ่อทองอำเภอบ่อทองนะครับท่านผู้ชม ว้าว ว้าว อย่านะ อย่านะ <laughs> เจอโค้งนะ อย่านะ โอ้ <laughs> ม่วนเนอะม่วนเนอะไม่ใช่ว่าแบบม่วนนะ สวย เขาสวย ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ขนาดเลยอะ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คบอกค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะว่าตรงไหนคืออะไรตรงไหนที่ไหนอะไรประมาณเนี่ยครับท่านผู้ชมพอดีวันนี้มีคนมี บ่าวไกลนะครับ เป็นคนแนะนำเป็นคนนำพานะครับพาเราขับรถเล่นนะครับท่านผู้ชมถือว่าดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะครับ ครับที่แน่ๆตอนนี้บ่าวแจ็คสัมผัสได้นะครับว่าพามาไหนมาเที่ยวอะไรมาทำอะไร มาเล่นโค้งด้วย เพราะว่าขับรถผ่านโค้งไปโค้งมาเมื่อตะกี้ครับ เพราะฉะนั้นข้างหน้านี้ก็จะต้องมีโค้งอีก <laughs> ว้าวสวยสวย ชอบชอบ ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าตรงนี้นะมันจะดูแบบธรรมชาติมากๆเลยครับ โอ้ อากาศเย็นนะครับอากาศมันไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามันเป็นที่โล่งอ่ะ มันเป็นที่โล่งสองฝั่งเห็นป่ะ มันก็เลยทำให้มีลมมันพัดไปพัดมาพัดไปพัดมามันก็ทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าเราเย็นอ่ะ ตอนนี้เวลา 5 โมงแลงนะครับ 5:20 น.นะครับ งามแหมแล้วงามอีกแล้ว ครับ สำหรับรูปภาพที่บ่าวแจ็คเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนี่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับบ่าวแจ็คจะเก็บเป็นแบบวิดีโอภาพสวยๆงามๆเนาะ แล้วก็มันเป็นคลิปอะครับ ทางเข้าไปนะ มันก็ลำบากเหมือนกันเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงนะ คอยติดตาม EP 3 นะครับ ทางเข้าตรงนี้นะลำบากเหมือนกันนะครับ ครับ ตั๋วนี่นะเก่งขนาด <laughs> จะได้แล้วฝากดูช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ